กรอกใบสมัครให้เรียบร้อยระบุเงินเดือนและตำแหน่งที่อยากได้ด้วยนะคะ
ได้ค่ะ
ปากกาที่พวกเธอหยิบไปเนี่ยแท่งละ10 บาทนะ
งั้นไม่เป็นไรค่ะ
นี่ หยิบไปแล้วไม่รับคืนนะคะ
ก็ได้ค่ะ
นี่ค่ะเอกสาร
สมัครฝ่ายบัญชีเหรอ เงินเดือนดีอนาคตไกลนะเนี่ย
นี่ค่ะเอกสาร
สมัครแม่บ้านเหรอ อ๋อ เรียนไม่จบ <laughs> อย่างว่าเนาะสมัยนี้ต้องรีบหาเงินนี่ ไม่เป็นไรนะ อยู่ที่เนี่ยเดี๋ยวไม่นานก็ตั้งตัวได้
จริงเหรอคะ
แต่ว่า เข้าฝ่ายบัญชีเนี่ย มันก็จะต้องมี ค่าใช้จ่ายเยอะนิดนึง
อืม ค่าค้ำประกันเหรอคะ
ไม่ใช่จ้า <laughs> มันเป็นค่าดำเนินการอะ ฉันต้องทำงานหลายขั้นตอน มันก็เลยต้องมีค่าใช้จ่าย ไม่งั้นพวกเธอก็ไม่ได้ทำงานที่นี่นะ
อ่า สรุปมันก็เป็นค่าแปะเจียนนี่เอง ไม่งั้นก็คงไม่ได้ทำงานที่นี่แน่
ฉลาดนี่ อยู่เป็นนะเรา
แล้วแม่บ้านนี้ต้องจ่ายเท่าไหร่เหรอคะ
แม่บ้านเหรอ 5,000
คือ ขอผ่อนเดือนละ1,000ได้ไหมคะ
ก็ได้นะถือว่า ฉันสงเคราะห์แล้วกัน
นี่ค่ะ เอกสารของหนู
แม่บ้านเหรอ ไม่ต้องดูอะไรมาก จ่ายมา 5,000
หนูไม่มีเงินนะคะ หนูขอสมัครตามคุณสมบัติได้ไหมคะ แบบที่ไม่ต้องยัดเงินนะคะ
ไม่ต้องยัดเงินเหรอ ได้ เธอไม่ผ่าน
เดี๋ยวนะคะ คุณสมบัติของหนูไม่ผ่านตรงไหนเหรอคะ
คุณสมบัติแม่บ้านที่ฉันต้องการ ต้องพูดภาษาอังกฤษได้
คือ ต้องพูดภาษาอังกฤษได้ด้วยเหรอคะ คือหนูพูดภาษาอังกฤษไม่ได้อะค่ะ
สำหรับเธอที่ยอมจ่ายเนี่ย ฉันอนุโลมให้ละกัน
ขอโทษนะคะ ว่าแต่แม่บ้านต้องพูดภาษาอังกฤษได้ด้วยเหรอคะ
ใช่ แม่บ้านที่ไม่ได้จ่ายเนี่ย ต้องพูดภาษาอังกฤษได้เท่านั้น
จ่ายจ่ายไปเถอะ จะได้จบจบ
เน่ เธอคนนั้นอะ ลองแนะนำตัวเป็นภาษาอังกฤษสิ Hurry up
ได้ค่ะ สวัสดีค่ะ Good morning everyone. My name is Nalinipa. I'm come from Chiang Rai. I'm graduate from Rajabhat University. Today I'm going to apply for a cleaning job. I hope to work with you guys. Thank you.
เออ ก็พอได้นี่ เดี๋ยวให้เข้าไปก่อนแล้วกัน แต่ว่าจะผ่านไม่ผ่านเนี่ยก็ดูอีกทีแล้วกัน
โอ้ย เดือนนี้ไม่รู้จะมีตังค์พอจ่ายให้ HR หรือเปล่าเนี่ย
เอ้า เกิดอะไรขึ้นอะแก
ก็กระเป๋าตังค์ฉันนะสิ ดันมาหายช่วงนี้พอดี
แกหาดูดีๆหรือยัง
หาดีแล้ว ฉันไม่รู้จะทำยังไงแล้วเนี่ย
นี่ สิ้นเดือนแล้วไหนเงิน ที่บอกว่าจะผ่อนอะฮะ
คือ หนูขอผ่อนเป็นเดือนหน้าได้ไหมคะ พอดีกระเป๋าตังค์หนูหายจริงๆค่ะ
ฮะ เดือนนี้กระเป๋าเงินหายเดือนหน้าอะไรจะหายอีกล่ะฮะ อย่ามาหัวหมอกับฉันนะ
หนูไม่ได้หัวหมอนะคะ กระเป๋าตังค์มันหายจริงๆค่ะ
ถ้าเธอไม่จ่ายเธอก็จะไม่ผ่านโปรเหมือน คนนี้นะ
เงินค่าแป๊ะเจียของสองคนนี้เดี๋ยวฉันจ่ายให้เองค่ะ
ดี ฉันชอบ พูดแล้วก็รักษาคำพูดด้วยแล้วกัน
ขอบคุณนะ
ถ้าไม่มีเธอ พวกเราคงแย่แน่ๆ
แล้วก็อย่าลืมจ่ายฉันแล้วกัน
ไม่ต้องห่วงนะ เดี๋ยวเราจัดการให้
คุณเชอรี่ เรื่องที่คุณเปลี่ยนพนักงานบ่อยๆเนี่ย เรื่องเนี้ยกำลังจะถึงสำนักงานใหญ่แล้วนะ แล้วก็ตอนเนี้ยท่านประธานก็ได้ส่งลูกสาวเขาเนี่ยมาสมัครงานแล้วด้วย ไม่แน่นะ คนที่มาสมัครงานกับคุณเนี่ย อาจจะเป็นลูกสาวท่านประธานก็ได้ คุณระวังหน่อยนะ
หรอคะ แล้วจะทำไงดีคะ
ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน
ใครที่เป็นลูกสาวท่านประธานเนี่ย หรือว่า จะเป็นนายอีฟ หน้าตา ซื่อๆอยู่ด้วย
แล้วเป็นไง
ดูจากท่าทางแล้ว ไม่น่าใช่ลูกสาวท่านประธานนะ หรือว่าฉันจะคิดมากไปเอง
สาธุ ขอให้ผ่านโปรสักทีเถอะค่ะ เพียง
ไม่น่าใช่คนนี้หรอก ถ้าเป็นลูกสาวท่านประธานเนี่ย คงไม่ต้องพึ่งสายมูเพื่อให้ผ่านโปรหรอกมั้ง
ขออนุญาตเข้ามาทำความสะอาดค่ะ
ที่แท้ก็เป็นแกนี่เอง นี่ยายแม่บ้าน แกรู้ภาษาอังกฤษมาได้ไง Where is you learn English language from?
I have learned from website. คุณมีอะไรหรือเปล่าคะ
ไม่มีอะไรละ ไปทำงานไป
งั้นฉันขอตัวทำความสะอาดก่อนนะคะ
แล้วใครวะ ที่เป็นลูกสาวท่านประธาน
ผมว่าละ ทำไมเราถึงเปลี่ยนพนักงานบ่อย ที่แท้คุณเรียกเก็บแป๊ะเจียนเอง
นี่คุณรู้ได้ไงคะ ใครไปบอกคุณฮะ
คุณคิดเหรอ ว่าคุณทำอะไรที่บริษัทแล้วจะไม่มีใครรู้
ต้องเป็นนางแม่บ้านที่พูดภาษาอังกฤษได้ใช่ไหมที่ไปฟ้องคุณอะ
ไม่ใช่เขาหรอก ฉันเองแหละ
ถ้าเขาไม่บอกผม ผมก็ไม่รู้ ว่าคุณจะทำแบบนี้
อ๋อ ที่แท้ก็เป็นคุณไมค์เองเหรอคะที่เป็นลูกสาวท่านประธาน คือฉันขอโทษนะคะ ฉันไม่ได้ตั้งใจนะคะคุณไมค์
ไม่ต้องไหว้ฉันหรอกค่ะ ฉันไม่ใช่ลูกสาวท่านประธานค่ะ
ฮะ ไม่ใช่ลูกสาวท่านประธานเหรอคะ
คุณไมค์เขาไม่ใช่ลูกสาวท่านประธานหรอก เขาเป็นเพื่อนสมัยเรียนของผม เราได้คุยกัน เขาก็เลยเล่าให้ผมฟัง
อ้าว แล้วใครกันล่ะคะที่เป็นลูกสาวท่านประธาน
ทำไมเหรอคะ ทำผิดแล้วใจมันร้อนรุ่มมันตกนรกเลยเหรอคะ ถึงขั้นกระวนกระวาย ใจไม่อยู่กับเนื้อกับตัว
ที่แท้ก็เป็นคุณเองเหรอคะที่เป็นลูกสาวท่านประธาน
แล้วคุณว่า ให้ผมจัดการยังไงดีครับ
ตามหลักมนุษยธรรมแล้วเนี่ย ขูดรีดคนที่เดือดร้อน บทลงโทษของบริษัทเราคือไล่ออกสถานเดียว
ผู้จัดการคะอย่าไล่ฉันออกเลยนะคะฉันไม่ได้ตั้งใจนะคะ
ผมไม่มีสิทธิ์ตัดสินใจหรอกนะครับ ต้องถามลูกท่านประธานเอง
แล้ว ใครล่ะคะ ที่เป็นลูกท่านประธาน
เราสองคนเองที่เป็นลูกสาวท่านประธาน
ที่แท้เธอสองคนนั่นเอง ที่เป็นลูกสาวท่านประธาน
เอายังไงดีครับคุณหนู
ไล่ออกสถานเดียว
ไม่น่าเลยเรา
เธอ อย่าลืมให้เราผ่านโปรด้วยนะ
ได้อยู่แล้ว
ได้อยู่แล้ว
โห ขาวจั๊วะเลยวะ
นี่คุณ ไม่มีใครสอนหรอ ว่าต้องรู้จักให้เกียรติผู้หญิง
คุณพูดอะไรของคุณเนี่ย พูดจามั่วๆ
เมื่อกี้ผมเห็นนะ ว่าคุณเอามือถือแอบส่องใต้กระโปรงผู้หญิงคนนั้น
คุณพูดอะไรของคุณ อย่ามากล่าวหาผมมั่วซั่วนะ
ผมไม่ได้กล่าวหา เพราะหลักฐานเขาอยู่ในมือถือคุณนี่ ลบรูปนั้นซะ
นี่คุณ คุณรู้ไหมว่าผมเป็นใคร คุณกลับไปนั่งที่ของคุณซะ
ผมไม่รู้หรอกนะว่าคุณเป็นใคร ลบรูปนั้นซะ ผมถึงจะกลับ
บอกให้กลับไปนั่งที่ กลับไปนั่งกินกาแฟเงียบๆถ้าไม่อยากตายก่อนแก ไปดิ นานจังวะ น้อง น้อง
คะ
อาหารที่พี่สั่งไปได้ยัง
เออ รบกวนคุณลูกค้ารอสักครู่นะคะ
เร็วๆหน่อยพี่หิว
ค่ะ
น้อง ได้ยังหิวแล้วเนี่ย
ได้ละค่ะ นี่ค่ะ ขอโทษที่ให้รอนานนะคะ
เดี๋ยว
คะ
หุ่นดีนะเนี่ย พี่ขอถ่ายรูปคู่หน่อยดิ
เออ มันจะดีเหรอคะ
เอานะ อย่าเล่นตัวไปหน่อยเลย
เออ มันไม่ดีมั้งคะพี่
อืม อ่ะน้องกดถ่ายเลย
อืมไม่ดีกว่าค่ะ
นิดหน่อยเอง เร็ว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 พี่ตั้งกล้องละถือเลยถือเลย ถือเลยถือเลย ยิ้มยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย ยิ้มอีก เอองั้นแหละ
เออ แค่นี้พอไหมคะ
อีกนิดนึง อีกรูปนึง อ่ะพี่ว่าได้ละ ขอบใจมากนะ
ค่ะ
นี่เฮียอีฟ
คะ
เธอเป็นอะไรของเธออะทำหน้าตาไม่รับแขกเลย
เออเออ
นี่อย่าบอกนะว่าเธอโดนลูกค้าดุอีกแล้วอะ ไปทำอะไรให้เขาไม่พอใจอีกพี่บอกแล้วใช่ไหมอย่าทำให้ลูกค้าไม่พอใจ
เออ ไม่ใช่อย่างนั้นนะคะผู้จัดการ
แล้วเธอเป็นอะไรของเธอ
เออ คือ
เป็นอะไรเธอก็พูดสิอีฟ
คือ <sighs> ไม่มีอะไรค่ะผู้จัดการ
อะไรของเธอเนี่ย แล้วนี่ลูกค้าโต๊ะสองก็เช็คบิลแล้วใช่ไหม
อ๋อค่ะเรียบร้อยแล้วค่ะรอแป๊บหนึ่งนะคะ เอ้า หายไปไหนอะ เมื่อกี้ก็ยังเอาใส่กระเป๋าอยู่เลยอะ
อะไรของเธออีกเนี่ยอย่าบอกนะว่าเธอทำเงินหาย
จะหายได้ยังไงคะกระเป๋าก็ไม่ได้ขาด
ไม่รู้แหละ ถ้าเธอทำเงินหายนะฉันหักเงินเดือนเธอแน่
น้องน้องมานี่หน่อย
นั่นไงลูกค้าเรียกอีกละ ไปรับลูกค้าก่อนเลยนะแล้วค่อยกลับมาหาต่อไป
ค่ะ
สับเพ่าจริงๆเลยอะ
คุณลูกค้ามีอะไรหรือเปล่าคะ
น้อง พี่ขอเบอร์หน่อยสิ เมื่อกี้พี่ส่งรูปเราให้เพื่อนพี่ดูแล้วเพื่อนพี่ชอบอ่ะ
ต้องขอโทษนะคะ ฉันคงให้ไม่ได้ค่ะ
น้อง อย่าขัดใจพี่ได้ไหม ก็แค่พิมพ์เบอร์มาอย่าเล่นตัวไปหน่อยเลย
คือ คุณลูกค้าจะเอาเบอร์ฉันไปทำไมเหรอคะ
เมื่อกี้พี่คุยกับเพื่อนเพื่อนพี่ ว่าจะพาน้องไปดื่มด้วย ว่าแต่น้องเลิกงานกี่โมง
วันนี้ฉันไม่ว่างค่ะ ฉันมีนัดแล้ว
โถน้อง น้องก็เลื่อนนัดไปดิ
ไม่ได้ค่ะ ถ้าคุณลูกค้าไม่สั่งอาหารงั้นฉันขอตัวก่อนนะคะ
เดี๋ยว
เอ๊ะ
น้อง เดินออกแบบนี้มันเสียมารยาทนะรู้ตัวไหม
ปล่อยนะคะปล่อย
อะไรวะ นี่น้องกล้าเสียมารยาทกับลูกค้าเหรอ
ขอโทษนะคะ แต่ว่า
ไปเรียกผู้จัดการเธอมา
คะ
พี่บอกให้ไปเรียกผู้จัดการเธอมา พี่จะรายงาน ว่าเธอเสียมารยาทกับลูกค้า
ไม่ได้นะคะแบบนี้ฉันก็โดนไล่ออกสิคะ
ถ้าน้องไม่อยากโดนไล่ออก น้องก็ไปดื่มกับพวกพี่สิ
ขอโทษนะคะ คุณลูกค้ามีปัญหาอะไรหรือเปล่าคะ
ก็พนักงานของคุณเสียมารยาทกับผม
จริงหรือเปล่าอีฟ
ไม่จริงนะคะผู้จัดการ
นี่คุณจะบอกว่าผมโกหกงั้นเหรอ
ใจเย็นๆก่อนนะคะคุณลูกค้า ถ้าเกิดว่าพนักงานของทางร้านเนี่ยทำให้คุณลูกค้าไม่พอใจ ทางร้านต้อง กราบขอโทษด้วยนะคะ
ขอโทษเหรอ ขอโทษแล้วมันจบเหรอ
ถ้างั้นคุณลูกค้าจะให้ทางร้านแก้ปัญหาหรือว่ารับผิดชอบยังไงดีคะ
ไล่พนักงานคนนี้ออกซะ
คุณลูกค้าคะ อย่าให้ถึงขั้นที่ต้องไล่ออกเลยนะคะ
ไม่ได้ ต้องไล่มันออกเท่านั้น ไม่งั้นผมจะถือว่าร้านอาหารร้านนี้ ไม่มีความรับผิดชอบต่อการกระทำของพนักงาน ที่ทำตัวหยาบคายต่อลูกค้า
ขออนุญาตขัดจังหวะหน่อยนะครับ
ไม่ใช่เรื่องของมึงอย่ามายุ่ง
ยังไงผมก็ต้องยุ่ง ผู้จัดการครับ น้องคนนี้เขาไม่ได้ทำอะไรผิดเลยครับ แต่คุณคนนี้ต่างหาก ทำตัวไม่ให้เกียรติน้องคนนี้เลย ทั้งแอบถ่ายใต้กระโปรง ขโมยเงิน แตะเนื้อต้องตัว แถมยังลวนลามเขาอีก
อะไรนะ นี่ คุณแอบถ่ายใต้กระโปรงฉันเหรอ
หนูไม่ต้องเป็นห่วง หลักฐานอยู่ในนี้
นี่มึงทำอะไรกับโทรศัพท์กู
ก็คุณไม่ยอมลบรูปที่แอบถ่ายใต้กระโปรงน้องเขาไง ผมบอกคุณแล้วแต่คุณไม่ยอมลบ ผมก็เลยต้องทำแบบนี้ไง
มึง
อ๋อ แล้วก็1,000ที่คุณขโมยจากกระเป๋าพนักงาน คืนให้น้องเขาด้วยนะ
ผู้จัดการครับผู้จัดการอย่าไปฟังไอ้หัวหมอนี่นะครับมันใส่ร้ายผม
คุณคะ คุณจะไม่ให้ฉันเชื่อเจ้าของร้านได้ไง
ฮะใครครับใครเป็นเจ้าของร้าน
ก็คนที่คุณเรียกเขาว่าไอ้หัวหมอนี่แหละค่ะที่เป็นเจ้าของร้าน
คุณเป็นเจ้าของร้านเหรอครับ ทำไมคุณไม่บอกผมครับ
อ้าว ถ้าผมบอกคุณตั้งแต่แรก ผมก็ไม่มีหลักฐานที่จะเอาผิดคุณสิ
เอาเงินคืนมาด้วยค่ะ 1,000
อะ
ไทย
เฮ้ยอะไรวะ
คุณผู้จัดการ เดี๋ยวคุณไปเอาไฟล์จากกล้องวงจรปิดมาให้ผมหน่อยนะ ผมจะเอาไปเป็นหลักฐาน ให้กับคุณตำรวจ
ได้ค่ะเดี๋ยวดิฉันจัดการให้นะคะ ดิฉันขอตัวก่อนนะคะ
ปล่อย คุณจะมาจับผมแบบนี้ไม่ได้ ผมเป็นลูกค้านะ คุณทำแบบนี้ได้ไง คุณเห็นพนักงานสำคัญกว่าลูกค้าได้ไง
ใช่ เพราะเท่าที่ผมเห็นเนี่ย พนักงานคนนี้เขามีทั้งศักดิ์ศรีและเกียรติมากกว่าคุณอีก และถ้าคุณไม่เคยให้เกียรติคนอื่น โดยเฉพาะผู้หญิง คุณก็อย่าหวังเลย ว่าใครเขาจะมาให้เกียรติคุณ ชัย เอาตัวมันไป
ปล่อย ปล่อยกันด้วย ปล่อย
ขอบคุณมากๆเลยนะคะ